7 3 2 1 action
นี่คือฉากเสี่ยงตายที่คุณจะได้ชมแบบเต็มๆตาในภาพยนตร์เร็วทะลุเร็ว ฉากระเบิดที่หลายคนอาจมองว่าธรรมดา มันไม่ธรรมดาเลยจริงๆ วัดกันด้วยตา ระเบิดในฉากนี้มีความกว้างของเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 20 เมตร เรียกได้ว่ากินพื้นที่ของรถยนต์ต่อกันจำนวน 10 คัน ที่สำคัญเป็นการใช้ระเบิดของจริงที่ไม่ได้พึ่ง Special Effect เลยแม้แต่น้อย ดังนั้นฉากนี้พึ่งสิ่งเดียวคือใจของเหล่านักแสดงเสี่ยงตาย ทีมงานใช้เวลาร่วมเดือนในการซ้อม เซตและ save เพื่อให้พอเหมาะ พอควร ไม่ดูเยอะจนมองออก และไม่น้อยจนกลายเป็นอันตราย นักแสดงเสี่ยงตายต้องยืนอยู่หน้าระเบิดห่างเพียง 1 เมตรเท่านั้น ใกล้ถึงขนาดที่ว่าด้านหลังศีรษะอาจไหม้โดยไม่รู้ตัว
7 3 2 1 action 3 2 1 action
ฉากแบบนี้ดูได้ที่เดียวเท่านั้นครับ ในภาพยนตร์เร็วทะลุเร็ว 13 พฤศจิกายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์